ครับผม อันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับทำพิธีตัด เก็บครับเก็บ เก็บข้าวอันนี้เป็นข้าวมะลิดำนะครับ ปกติชาวนาจะใช้เคียว เกี่ยวครับแต่ เฒ่าเผาถ่าน ที่เห็นเกี่ยวนี่คือคนทำตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่ม ปรับที่ดิน ตัดหญ้าปรับที่ดินผสมดินปลูกไปจนถึงนาโฮยนาเสียบนะครับอันนี้ที่เห็น ที่เห็นเก็บอยู่นี้เก็บ ตัดเก็บนะครับไม่ใช่เก็บเกี่ยวตัดเก็บอยู่นี่ก็คือ เขายางตะกอน
ข้าวมะลิดำ
มะลิดำเขายังก็
ข้าวมะลิดำ
มะลิดำมะลิดำตะกอนเป็นคนศรีสะเกษ พูดจะลงท้ายเสียงหนักๆไหนเราเว่าสัดๆเบิ้งเขาอย่าง
ข้าวมะลิดำ
เมืองว่าภาษาศรีสะเกษไปเลย
ข้าวมะลิดำ
มะลิดำมะลิดำกินข้าวเลยไปเลย ที่ล้มก็มีบ้างเป็นบางส่วนนะครับต้นข้าวที่ล้มเจอฝนเจอลม ธรรมชาติ ลมก็ เก็บรวง นี่จากเมล็ดพันธุ์สองขีดเอามา ทำนาโฮยนาเสียบทั้งหมดนะครับ ที่เก็บนี้ก็จะทำเมล็ดพันธุ์ที่จะปลูกรอบต่อไปคราวนี้ก็จะทำ รอบต่อไปนี้จะทดลองทำเป็นนา นาหยอดหลุมทั้งหมดนะครับ ทำนาแบบดั้งเดิมเรียกเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวเกี่ยวเก็บเก็บเกี่ยวอันนี้ อันนี้ตัดเก็บครับ ตัดเก็บไม่ใช่เกี่ยวเก็บนะไม่ได้เก็บเกี่ยว เก็บตัดเก็บตัด ผีบ้าทำนาไม่มีใครเชื่อหรอกครับทำนาแบบตีนไม่จุ่มน้ำครับไหนดูถ่ายดู ดินแห้งๆเลยครับอันไหนไหนดูรวงเมืองเมืองไหนเมืองโค้งเข่าเมือง โอ้ โอ้ ดูตีนนะครับตีนไม่จุ่มน้ำนะครับเนี่ย แห้งอย่างนี้ตั้งแต่เริ่ม เพิ่งมาเจอน้ำในตอนที่พายุเข้าเนี่ยแหละครับ ต้นกอไหนที่ล้มก็ ซาวขึ้นมา เอามือภาษาลาวเรียกซาวขึ้นมา ตัดเอารวงข้าว นึกถึงสมัยปู่ย่าตายายผมทำนาเขาเรียกนาหวานครับต้นข้าวจะสูง น้ำท่วมสูงแค่ไหนต้นข้าวก็จะสูงขึ้นตามนะครับเวลาน้ำลดข้าวออกรวงต้นข้าวก็จะนอนราบอยู่กับพื้นอย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็ต้องไปซาวหารวงข้าวเพื่อเก็บ อันนี้ไม่ต้องไปลุยน้ำนะครับ ต้น ปลูกข้าวสองรอบก็จะได้กินกล้วย เพราะปลูกกล้วยไว้ในทุ่งนา ครับทำนาแบบตีนไม่จุ่มน้ำครับ วันนี้ได้เกี่ยวเออได้เก็บแล้ว ตัดเก็บตัดเก็บไม่ใช่เก็บเกี่ยว อันนี้ทดลองเป็นแปลง เป็นแปลง เป็นแปลง ข้าวยังก็ตะดำเนี่ยเอ้ยตะกอน
หอมมะลิดำ
หอมมะลิดำหอมมะลิดำครับหอมมะลิดำมีโฮยไว้เก็บไปวันก่อนนาโฮยจะเก็บก่อน นาเสียบ เก็บวันนี้นะครับอ่ะ ที่เห็นนี้ ที่นี่นี่คือข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าไหนตะกอน ตะกอนมายืนบ้างนะ ครับหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ตะกอนสูงจังเบ็ดวะ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ตะกอนสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
เขาสูงกว่า
ข้าว ข้าวสูงกว่าตะกอนนะดูนะครับ คนปลูกสูงเท่าไหร่ก่อนตะกอน
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรแต่ต้นข้าวครับอันนี้คือต้นข้าว มะลิหนึ่งศูนย์ห้า ต้นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าปลูกโดย ไม่มีปุ๋ย เอาเอาแบบ พูดแบบสัจจะไม่บาปเลยก็คือใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีปุ๋ยเคมีไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ครับไม่มีอย่างเลย
เออ เนี่ยคนดูแลตั้งแต่ปลูกจนถึงวันเก็บเกี่ยวนะครับนี่หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับต้นสูงมากเป็นมะลิยักษ์แล้วครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้ายักษ์แล้วครับ อันนี้ จากนาโฮยครับ ข้าวจากข้าวสองขีด ที่จากนาโฮยก็ได้มาเป่าแล้วนะครับตากแล้วเป่าลม ไล่ขี้ฝุ่นขี้ผงแล้วก็ เกือบสองโลอันนี้จาก นี่จากนาเสียบครับจากนาเสียบ